ทะเลระยอง เก็บจนหน้ามืด หาอยู่หากินมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันพิมพ์คำว่าหา อาหารทะเลระยอง มันเจอคลิปป้าสุด้วยเห็นไหมคะ อาหารทะเลระยอง แล้วมันมาจากไหนล่ะ คลิปนี้ไม่เห็นเกี่ยวกับอาหารทะเลระยองเลย ป้าสุมีคำว่าทะเลระยอง และป้าสุอาจจะมีคำว่าอาหารอยู่ใน keyword YouTube ก็จะผสมให้เราเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราตั้งชื่อคลิปนะคะ เราก็จะ เป็นคำค้นหาเข้ามาอัตโนมัติค่ะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าไอ้ตัวเพียงทะเล เรามีคำว่าเมนูเด็ดเพิ่มไปนะคะ เมนูเด็ดผัดกะเพราอร่อยมาก แล้วถ้ามีคนมากดคำค้นหาว่า ผัด กะเพราเพียงทะเล มันก็จะเจอคลิปนั้นของป้าสุนะคะ นี่คือเทคนิคการเตรียมค่ะ เรียกว่าเวลาเราทำคลิปนะคะ เราจะต้องเตรียมปัง เราจะต้องเตรียมดังไว้ก่อนเลย อย่างคลิปแอดเสรีเกษตรอีสาน มีคลิปเยอะมากๆเลย ทีนี้เราจะไปเตรียมได้ยังไง ตัวเนื้อหาคลิปเราทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าแม่แอด อันนี้เป็นเทคนิคการแก้ไขนะคะทุกคน แม่แอดเขาเป็นคนถ่ายคลิปค่ะ แล้วคือชาวบ้านนะคะ คุณตาคุณยายที่เป็นชาวบ้านเขาไม่ชอบสคริปต์ทุกคน เขาชอบอะไรดิบๆ ชอบอะไรดิบๆที่เขาถ่ายเลย ไม่ต้องมาคิดว่าโอ๊ยมันจะต้องเป็นบท มันจะต้องเป็นอะไรอะไรยังไง ทีนี้หน้าที่ของลูกเวลาเราตัดต่อคลิป เราก็มาเติมลงไปบนชื่อคลิปค่ะ เดี๋ยวขอไปดูแอดเสรีซิ ไม่กลับกล้องแล้วนะ เดี๋ยววันจะ จบไลฟ์แล้วนะคะ ไม่กลับหน้ากล้องให้ดูนะ แต่จะพูดให้ฟังนะคะ เช่น วิธีปลูกผักหวานป่าด้วยเมล็ดแบบง่ายๆ รอดแน่นอน เกษตรพอเพียง เกษตรผสมผสานปลูกผักกินเอง มันก็จะเป็นการเปิดโอกาสค่ะ ทีนี้นะคะ คลิปเรา มันแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง เกี่ยวกับการปลูกผักหวานด้วยเมล็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาไปเติมค่ะ เช่น เทคนิคเพาะเมล็ดผักหวานด้วยตัวเอง คำอะไรบ้างที่คนจะมาค้นหา เขาจะมีปัญหาเรื่องอะไรก่อน เราต้องคิดก่อนค่ะ ว่าคนจะมีปัญหาเรื่องอะไรก่อน หรือคนอยากรู้เรื่องอะไรก่อน แล้วคลิปเราเนี่ยมันตอบโจทย์อะไร มันแก้ไขปัญหาเรื่องอะไร และมันให้ความรู้เรื่องอะไร พอเราได้โจทย์ตรงนี้ ให้เราเอาไปเติมตรงชื่อคลิปเราค่ะทุกคน วันนี้เป็นการบ้านทั้ง 26 คนที่ฟังวันอยู่ตอนนี้นะคะ การ ทำคลิปเพื่อรอดังรอปัง คลิปที่เราทำไปแล้วเราทำอะไรไม่ได้ค่ะทุกคน เราไม่สามารถตัดต่อใหม่ได้ วันนี้ทุกคนอาจจะได้เทคนิคการทำคลิปแบบที่มันน่าสนใจขึ้น แต่คลิปที่เราทำไปแล้ว อัปโหลดไปแล้วเราทำอะไรได้ไหม ตัวเนื้อหาคลิป เราทำอะไรไม่ได้ค่ะทุกคน สิ่งที่เราทำได้คือช่องเราเพิ่มภาษาได้ไหม ถ้าเพิ่มภาษาได้ไปทำเลย คลิปออกอากาศนานแค่ไหนก็ตาม เพิ่มภาษาได้ทั้งหมดค่ะทุกคน เริ่มจากภาษาง่ายๆก่อน คลิปเราอยู่ประเทศอะไร เราก็ทำคลิปประเทศนั้น วันเป็นคลิปคนไทย วันทำคลิปเป็นภาษาไทยเป็นหลักอันดับหนึ่ง คลิปวันอยู่ที่ประเทศสวีเดน วันก็เลยทำภาษาสวีเดนเป็นอันดับ2 ทำภาษาอังกฤษเป็นอันดับ3 เพราะวันคิดว่าคนทั่วโลกรู้ภาษาอังกฤษ แล้วบางคนแม้แต่คนไทยเอง ถ้าเขาเป็นเด็กอินเตอร์ทุกคน ถ้าเขาเป็นไฮโซ เขาจะตั้งค่ามือถือคอมพิวเตอร์และ iPad ของเขาเป็นภาษาอังกฤษ เขาจะไม่เห็นคลิปเราค่ะทุกคน ถ้าเขาเป็นคนรวยไฮโซหัวสูง เขาจะตั้งค่าคลิปมือถือของเขาเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เห็นช่องมาดามบ้านนาสวีเดน เพราะช่องวันเป็นภาษาไทย ที่เขาจะเห็นได้ก็เพราะว่าวันไปเพิ่มชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ว่ามาดามบ้านนาสวีเดนเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเขาใช้มือถือเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเจอช่องวัน ถ้าเขาดูคลิปเป็นภาษาอังกฤษเขาก็จะเจอช่องวันด้วย เพราะว่าบางคลิปของวันมีภาษาอังกฤษอยู่ในนั้นนั่นเองค่ะ เราก็ไปเพิ่ม เมื่อเราเพิ่มภาษาลงในชื่อคลิป เพิ่มภาษาลงในชื่อช่อง เราก็ไปเพิ่มคำค้นหาลงในชื่อคลิป นี่เป็นตัวอย่าง นี่เป็นการบ้าน แค่ทำแค่เนี้ย ทำเพื่อตัวเอง ทำได้ไหมคะ มันอยู่ที่ไฟเราแล้วนะคะ ใครมี